นี่นะครับ วิธีอันนี้ผม เหยื่อดักหนูผม ผมใช้ข้าวสารนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับ เอาข้าวเหนียวใส่ ก๊อกนี้ไว้ครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับแล้วก็เทน้ำลงไปครับ ใส่น้ำให้มันท่วมมันนะครับ ใส่น้ำให้ท่วมเข้าไว้ครับ แล้วก็แจ่ละไว้สักสามถึงห้านาทีนะครับแล้วก็ไปใส่ครับ มาครับ ปลามาดักหนูนะครับนี่ครับมา ใส่ มาดูครับว่าผมดักจะได้ครับถึงได้หนูนักนะครับ นี่ครับ ตางมันครับ นี่ก็ตางมัน เอาเลยนะครับใส่เลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เตรียมกับดักกันครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็เข้าดี เตรียมไว้นะครับใส่นี่นะครับ แค่นี้นะครับ วางไว้เลยครับเสร็จแล้วครับ นี่เจือกมันนะครับ มัดเจือกให้ก่อนเนาะ มัดเจือกก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปพอหลังต่อไปนะครับ ครับไปพอที่ใส่หลังต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอครับโอ้ตังจากหม้อครับนี่หอยมันออกมาครบงากินงาเต็มนี่เนาะ จะใส่ตั้งได้ดีนะครับพอดู ตรงไหนผมหม้อเงา เอานี่กันเนาะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดักออกมาก็ ง่างติด อันนี้ไว้ครับนี่ครับ มันสอบหลั่นนี่นะครับกับดักเนี่ย แล้วก็เขาวาง นี่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วครับ นะครับครับนี่ โอ้ เสร็จแล้วครับเอาเจือกมัดก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับเสร็จละ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับโซ่ที่ใส่หลังต่อไปนะครับ นี่ครับ ซ้ำไม้เก่าเนี่ย นี่มาใส่ที่เก่านะครับ ตรงนั้นมัน ใส่รอบนั้นได้ไปสาวกว่าตัวแล้วครับ วางไว้ที่เสร็จครับมัดเจือกก็เสร็จแล้วนะครับ มันครับซอที่ใส่หลังต่อไปนะครับ นะครับนี่ครับ ที่จัดหม้อนะครับ จะไปทางใดไปลำหัว ใส่ง่ายๆนะครับแถว เข้า เสียกลาง ต่ำแล้วเข้าต่ำไว้นี่ก็ เรียบร้อยนะครับนี่ครับเสร็จแล้วครับไม่ต้องยุ่งยากนะครับ บื้นมาคืนมาพอกันเนาะจะได้กี่ตัวเนาะ นี่ครับพอที่ใส่ลังต่อไปครับ ตีจากหม้อครับนี่ครับเอาตั้งมันหรอ โอ้ หอยมันอยู่นี่นะครับ ตั้งเหมาะขนาดมามาพอกันนี่ พอวิธีใส่กันครับง่ายๆครับ ใส่ง่ายๆครับนี่ครับ เอาเข้าวางฮะ กลายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ง่ายๆครับโอเค เอากับดักวางไว้นี่นะครับนี่ครับ วางไว้หมดเลยเสร็จแล้วครับ บึดมาคืนมันดึงมันกินคนเดียวมันเนาะไปครับพอที่ใส่ลังต่อไปครับ นี่นะครับใส่ลังต่อไปครับนี่ครับ โอ้เจออยู่เฮ้ย ง่ายๆครับ อ่ะครับปลามาใจหนูนะครับ ขอดูครับนี่ครับลูกมันครับโอ้ย ตัวน้อยอ่ะ ไปครับไปพอหลังต่อไปครับ นี่นะครับโอ้ ลั่นเป่าครับ อ้าวนี่ดูครับแผ่นแทงนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ดูครับ เฮ้ย มาครับพอหลังต่อไปครับนี่ครับหมายโฟมเลยนะครับ โอ้นี่ครับได้อยู่ครับ รวมใหญ่ครับ แต่ก็โอเคนะครับพอหลังต่อไปครับ นี่ดูครับ ไปครับไปพอหลังต่อไปครับ โอ้ แมงนี่เนาะ สุยตดบ่ได้ครับตดเหนียวไปหมดนี่เอานี่ ไปครับไปพอหลังต่อไปกันครับ นี่ครับหมายโฟมนี่ครับโอ้ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับใหญ่กว่าหมูครับ นี่ครับโอ้ได้เยอะครับตัวนี้ ไปครับไปพอหลังต่อไปกันเนาะ ไปครับ โอ้โบราณนะครับอีต้นกินอยู่ ไปครับไปพอหลังต่อไปกันครับ แม่งนี่หนักเหงา หนูจะตันมันก่อนเนี่ย นี่ครับ ผ่อหลังต่อไปนะครับ โอ้ นี่ครับ ลูกคุณครับ มาครับ ผ่อหลังต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่หมายโฟม เอ้า กระตำหายครับ ผ่อดู โอ้ บ่ติดนะครับ มีสักอย่างครับ ไปครับ ไปใจ๊แหมแล้วครับ โอ้ เข้าหมดแหมแล้วนะครับ ตะกี้ร้านเป่านี่เข้าหมดครับ นะครับ ไปผ่อหลังต่อไปนะครับ นี่ครับ โอ้ ลูกมันแหมแล้วครับ ตั๋วบ่ใหญ่ครับ มาผ่อหลังต่อไปนะครับ นี่ครับ ได้แหมแล้วครับ รุ่นเดียวกั๋นเนาะ ผ่อหลังต่อไปนะครับ นี่ครับ ขุยจัดหม้อนะครับ ใจ๋ขี้เป็นใจ๋ตัวนี้ มา มาครับ ผ่อหลังต่อไปนะครับ เป๋นแล้ว นี่ เข้าหมดแหมละ โอ้ น้ำมาแล้วครับ เก็บแล้วครับ น้ำท่วมแล้วครับ นะครับ ผ่อหลังต่อไปนะครับ นี่ครับ หลังนี้ก็น้ำมานะครับ แต่อยู่ตางบนเป๋นหยังไงก้า เอาหนูออกนะ นี่นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ ได้กับลูกมันนะครับ สองตั๋วแล้วนะครับ ครับ มาเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับ กว่าจะออกมาเนาะ เดิ็กกันนะครับ มาครับ ไปผ่อหลังต่อไปนะครับ ได้แล้วครับ นี่นะครับ ผลงานของคืนนี้นะครับ